สวัสดีค่ะ มาเจอกันครัวคุณภีมเย็นนี้นะคะเขาก็มาเด็ดผักปังกันเนาะจะแหล่งเมืองนะเจ้านี่เขาแยกกับข้าวเมืองเนาะเอากระหยอดอ่อนๆมาเด็ดเนาะปีพิมพ์มากกินแข่งผักปังเจ้า มันลำมัน หวานหวานมันนืดๆดีเขากับใบมันเหียนะ สามีปีพีมแต่มักน้ำพริกอ่องแกบอกว่าเป็น เนี่ยวันนี้เนี่ยแกงผักปังกับน้ำพริกอ่องสามีบอกว่าน้ำพริกอ่องก็เหมือนสปาเกตตีฝรั่งอีว่ามันกระทาจัดใจนะเนาะ มีมะเขือส้มเหมือนกันนะอือหือ ไปได้ของเจ้าตื่นนอนกันหรือยังโอติซีกึ่งอยู่ กำลังรับปุ๋ยมาดุยดิ้นกันอยู่เลยเจ้า ก็สนุกสนานกันไปนะเจ้าอ๋ออันนี้แค่นี้โอ้ยใครเคยกินบ้างคะผักปังหลายคนก็จะบอกว่าผักปังคือยังไงคะผักปังก็คือมันจะเป็นเม็ดสีม่วงๆที่เรามาไว้ไว้เล่นตอนเด็กเห็นไหมคะ นี่ก็ซื้อมาสองเหรียญนะคะก็ถือว่าไม่แพงนะคะต่างแดนนะคะทำกินกันนะคะวันนี้ แค่นะคะเดี๋ยวมันจะนานเจอกันค่ะเจ้าสมเป็นน้ำพริกอ่องของเจ้าก็จะใจของแม่อะอย่างก็แม่น้อยเหมือนเดิมนะเจ้า ชนิดไม่ผัดนะคะเดี๋ยวเขาก็ลงไปเลยง่ายๆนะเจ้าก็มี มะเขือส้มนี่ออกมาจากบ้านปีปีอายสามีเนาะไข่ซื้อมาหมูซื้อมาต้นหอมผักชีซื้อมา ผักกับก็จะมีมาแต่งซุปมาแต่งดิบแล้วก็ผักนี่เราไปต้มน้ำนี่เนาะผักลวกอีน่ะต่อไปแกงผักปังเขาก็จะมีก็ ข่าตะไคร้หอมใหญ่เราไม่มีหอมแดงนะคะมะนาวผักปังนะคะต้นหอมนะคะไข่มะเขือส้มนะคะแล้วก็อะไรนะคะจิ้นส้มนะคะหรือแหนมนะคะ ภาษาอังกฤษก็คอแหนมนะคะ N A M ค่ะตอนนี้น้ำมันก็เดือดห้าห้าห้าแล้วนะคะเราก็ใส่พริกนี้ลงไปทั้งซองเลยนะคะวิธีง่ายใครจะตำก็ได้นะคะใน Google ค่ะ อ่าฮะนางก็จะเด่นนะคะเชื่อพี่ฟิล์มค่ะงานกระเด็นนะคะ งานกระเด็นงานกระดอนนะคะ แล้วก็นี้ลงไปผัดนะคะโอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่กลัวอยู่ไกลมากเลยเห็นไหมคะ อือฮึ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน เจ้าต่อไปเขาก็เอาหมูลงไปพัดเนาะ ก็นั่นหีกระเด็น งานรุนแรงอือฮึนี่ค่ะชาไหม ชาเปิดไฟอ่อนๆนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะตอนนี้เขาบอกนะคะ อือฮึ เบาไปค่ะ อือฮึ เห็นหน้ากันไหม <laughs> ค่ะถ้าใครมีวิธีการตำยังไงใครจะใช้เป็นแบบตำก็ได้นะคะพริกก็คงมีพริกแห้ง หอมแดงกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือหือโอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน ค่ะช่วงที่เราหมอเออหมอน่ะรอหมอสุก รอหมูสุกค่ะเราใส่กระเทียมนะคะ นี่ลงไปแล้วก็อะไรนะ พริกขี้หนูที่อยู่ในนี้นะคะที่มากับแหนมนะคะแหนมนั่นแหละค่ะดัดจริตด้วย ค่ะแล้วก็ใส่ไปค่ะต้มมันไปนะคะตอนนี้เราก็ผัดอันนี้นะคะให้หมูสุกค่ะ ทำไม่ยากค่ะบางสูตรเขาก็จะใส่ไข่ไก่ด้วยนะคะแต่บางที่ก็จะไม่ใส่นะคะครั้งก่อนทำแล้วไม่ได้ใส่มีน้องคนนึงนะคะมาถามว่าพี่พิมพ์ไม่ใส่ไข่ไก่หรอคะโอเควันนี้พี่จะใส่นะคะแต่พี่พิมพ์ชอบใส่แบบไข่ไก่ค่ะอุ้ยหอมมากเลยค่ะ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน ค่ะต่อไปนะคะก็ ใส่มะเขือส้มเลยนะเจ้านี่สดๆจากฟาร์ม ไข่ไก่สดๆจากร้าน grocery นะคะสามีเลยเรียกว่าเป็นสปาเกตตี้ไงคะ สามีเลยเรียกว่าเป็นสปาเกตตี้ ของคนไทยนะคะ นี่เจ้าเขากับมะเขือส้มจนมะเขือส้มแหลวพุ่นเนาะเขากับ ใส่ไข่ลงไปเจ้านี่เขากับไฟอ่อนๆได้ละให้มันเคี่ยวมะเขือส้มไปเนาะ ยำหน้ามะเขือส้มก็จะออกมาบุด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 อีแน่เมาะเมาะอีแน่ เจ้าป้ากัน เจ้าต่อไปพี่พิมพ์ก็จะใส่อย่างก็ลืมเห็นมากใส่เกลือเจ้าน้อยหนึ่งเนาะ ตัดเค็มเบาๆเบาๆนะคะไตจะวายนะคะแล้วก็ รสดีนะคะอันนี้ก็เดือดสุดชีวิตนะคะผงวิเศษตาล่มชูชีพลงไปไม่ใช่นะคะรสดีนะคะเดี๋ยวไปใส่ผงวิเศษแซวเล่นนะคะตอนนี้นี่ก็เดือดแล้วก็ปิดไฟนะคะเรายังจะไม่ทำนะคะเพราะว่ามันจะสุกเร็วนะคะนี่เห็นไหมคะน้ำมะเขือส้มก็ออกมาละ โซะโซะโซะนี่สู่เฮ้ย ค่ะอุ๊ยเป็นวิดีโอเหรอโอเคแค่วิดีโอให้ดูเลยแล้วกันเจ้าน้ำพริกอ่องของเฮา โอเค ตอนนี้กำลังเดือดบุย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 เลยนะคะ เจ้าตอนนี้น้ำกับซุปแล้วเนาะปีพิมพ์ก็จะใส่นะเจ้า มะเขือส้ม จิ้นส้ม เดี๋ยวต้องใส่ไข่ก่อนกันเอามาเป็นอย่างนะเจ้าไข่จิ้นส้มลงไปละ เดี๋ยวถ้าจิ้นส้มกำเดียวกับอันนี้ละย้ำย้ำเตาจากนี้เราต้องใส่ไข่เนาะต่อไปพิมพ์ก็จะลวกผักนะเจ้าน้ำเดือดละ จุ่มลงไปเลยง่ายๆเจ้าตอนนี้เขาก็ตอก ตอกไข่ใส่เลยเนาะแกนหนึ่ง ง่ายๆเจ้าไม่ง่ายๆแบบเงียงๆเมืองๆนะเจ้า เท่ากับนี่ตีเลย อือหือ ง่ายๆ อันนั้นพักกับอันนี้แล้วเนาะอือหือเซตเนี่ยเขาก็ใส่ต้นหอมผักชี เขาก็มาพอพักนี่นะเจ้า ต่อไปไข่มันก็เดือดละน้ำเดือดเขาก็ใส่ไข่ลงไปเลยเจ้า อือหือ อือหือ ตามด้วยมะเขือส้มนะคะ หรือจี้มีดน้อยของเรานะคะ พี่วีมีสับเรื่อยเปื่อยนะคะอย่างงงกับพี่พีมนะคะ เจ้าหน้าตาน้ำพริกอ่อง พักเดือดสุดเจนสุดจ้าเจ้า อือหือ โอเค ต่อไปเรากลับมาพออันนี้แกงผักปังเนาะไข่กับซุปละอย่างกับซุปละเติมน้ำป่งน้ำป่าได้เลยนะเจ้าตะกี้ปีพีเติมไปละ โอเคนะคะตอนนี้ก็เป็นถึงขั้นตอนของใส่ผักปังเออเราเปิดไฟร้อนสิคะที่ฉันลืมเปิดไฟค่ะเร่งไฟตะกี้อ่อนไฟอ่อนไปนะคะ โอเคนะคะ มันก็เริ่มบุ๋ยขึ้นมาแล้วค่ะ นี่เจ้าแกงผักปังใส่จิ้นส้มเนาะหม้อขนาสู อุ้ย เจ้าต่อไปกับปิดไฟเลยเนาะต่อไปกับบีบมะนาวสักสิ่งเจ้าเพื่อความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเพราะแหนมอาจจะไม่เปรี้ยวพอนะคะเพราะดิฉันเป็นคนเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตักใส่ถ้วยเจ้า มะเขือส้มติแต่มันต้องพาเนาะ นึกว่าแกนน้อยมันจะแตกมันจะอย่างก็ซุปง่าย ซุปนางเอิงเอ๋ยเจ้า อือหือ นะคะลองทำทานกันนะคะแกงผักปังนะเจ้าใส่จิ้นส้มใส่แหนม เจ้านี่แกงผักปังใส่จิ้นส้มเนาะ น้ำพริกอ่องเจ้ากินผักลวกแล้วก็ผักสดเนาะอือหือ
Uh, you said it was.
นางถามว่าแกงอะไรพี่บอกแกงผักปังรสชาติเปรี้ยว นางจะเป็นคนไม่ใช่กินอะไรเปรี้ยวๆแต่พี่พิมพ์ชอบไงคะทุกคนจะรู้การใส่มะนาวในการทำส้มตำใช่ไหม แกงผักปังสู่ข้าวนึ่งเนาะจี้บดจี้บดให้หน่อยเนาะอาจจะเหมาะ ปีเป็นคนพื้นเมืองนะเจ้าปีจะเมี่ยงจนใจขาดเลยนะของเขา อือหือ ผักปังสู่เป็นเม็ดม่วงๆนะคะถ้าใครอยู่กรุงเทพเคยเห็นไหม
It says Thai spaghetti sauce. <laughs>
Northern Style
I thought that's what you was cooking was spaghetti.
สามีนึกว่าสปาเกตตี้ No น้ำพริกอ่อง Northern Chili Press อ๋อนางคงอยากกินสปาเกตตี้เนาะ I will make spaghetti for you. I buy spaghetti and then put this one for you. Be okay.
Well, be bad.
สปาเกตตี้กับน้ำพริกอ่อง อือหือ hot.
Mm-hmm.
Oh my god.
Temperature hot.
Temperature hot. แต่รสชาติอร่อยค่ะ อืม อือหือ อืม เหมาะเจ้าก็คำเหนือนี่ กลับไป จะไปกินแกงอันนี้ แกงเหลืองค่ะ จะกินให้ได้รอบนี้จะไม่ลืมเลย ชอบมาก ข้าวใต้ แต่อีสานค่อยกินบ่อยแล้วเข้าใจไหม พอค่อยทำส้มตำประจำ
Come on, you.
อืม อืมจิ้นส้มหม้อแต้ง อืม คุณค่ะบ๊ายบายแล้วพี่กาย